สวัสดีครับพบกับผมหมอยนนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดราศีเมษขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการพยากรณ์ดวง วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับเป็น พลังดวงรวมกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ก็เป็นพลังรวมๆของผู้ที่เป็นชาวราศีเมษที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้นนะครับเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นนะครับได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับทุกๆท่านชาวราศีเมษที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ อะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยทิ้งวางไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกๆการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีเมษในช่วง วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับสถานการณ์พลังดวงจะเป็นไปในลักษณะใดตั้งจิตอธิษฐานขอพลังเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดได้สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซี ให้พอได้อ่านได้รู้แนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาว ราศีเมษที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีเมษ ขอไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตน หกดาบนะครับ อะไรที่เป็นปัญหาต่างๆนะครับที่ชาวราศีเมษได้พบได้เจอที่ผ่านผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาน้อยปัญหาวิกฤตอะไรต่างๆนะครับท่านก็จะมีสถานการณ์ของการคลี่คลายแก้ไขออกไปนะครับสู่ความสดใส สู่เส้นทางของการเดินหน้ากับ การไร้อุปสรรคต่างๆในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น ก้าวไปสู่ความเดินหน้าเติบโตบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของเรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางบ่อยนะครับก็เรียกว่าเป็นชีพจรลงเท้าก็ได้นะครับอาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับธุรกิจของท่านที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับไปต่างถิ่นต่างจังหวัดที่ไปจัดการไปคลี่คลายในเรื่อง เคลียร์การงานธุรกิจของท่านหรือบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับอาจจะ เปลี่ยนย้ายที่อยู่ทำมา หาเลี้ยงชีพนะครับและก็ไปสู่ สถานที่ที่จะมีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับ สองไม้เท้า หลายๆท่านก็จะมีสถานการณ์ของการวางแผนเตรียมโครงการอะไรใหม่ๆนะครับช่วงนี้ถ้าใครมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นก็จะมีการเปิดรับบุคลากรใหม่นะครับ วางผู้ วางแผนโครงการใหม่แล้วก็อาจจะรอในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับต่างการเงินที่เข้ามาสนับสนุนสำหรับบางท่านนะครับที่อาจจะต้องอาศัยในเรื่องของเงินทุนสนับสนุนแม้ท่านจะมีเงินเพียงพอในการ ลงทุนเพียงลำพังก็ ก็ตามนะครับแต่บางทีนั้นท่านอาจจะไม่ได้ทุ่มเทจนหมด หน้าตักของตัวเองนะครับก็เรียกว่ามีบางส่วนก็มีสำรองไว้ในการ ยามที่ ต้องการใช้จ่ายในยามฉุกเฉินนะครับจึงอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของผู้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนในการสนับสนุนนะครับที่จะมีการเติบโตในการโครงการอะไรใหม่ๆหรือจะมีการต่อยอดในความมั่นคงอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามไม้เท้านะครับสองไม้เท้ามีการเตรียมแผนโครงการสามไม้เท้านะครับก็รุกคืบหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ที่แม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับในการที่จะพัฒนาในการที่จะใส่ใจ ให้เคลื่อนตัวเดินหน้าไปต่อไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเติบโตมากกว่าเดิมนะครับแต่อาจจะเรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีเดินทาง ไปออกสังสรรค์บ่อยอาจจะ พบกับคนที่เขามีประสบการณ์มากมายนะครับอาจจะเข้าสังคมเยอะสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเชิงความรู้เชิงวิชาการเชิงประสบการณ์อะไรต่างๆนะครับที่นำมาพัฒนามาแก้จุดด้อยต่างๆในการงานในธุรกิจแล้วก็เสริมจุดเด่นกับหลากหลายไอเดียที่ได้รับ ประสบการณ์ที่แลกเปลี่ยนกันมาก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะพัฒนาแล้วก็สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับที่จะสู่ของการเริ่มต้นหรือได้รับพลังสนับสนุนด้วยความอบอุ่นด้วยความรักด้วยมิตรไมตรีด้วยเมตตาอบอ้อมอารีที่ดีนะครับจากคนในครอบครัวไม่ว่าความรักจากผู้เป็นพ่อแม่นะครับแล้วก็ความเมตตา ในทิศทางที่ดี มิตรไมตรีที่ดีของญาติพี่น้องนะครับในครอบครัวก็มาเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับที่สร้างความสดใสให้เกิดขึ้นที่จะทำให้ ชาวราศีเมษนั้นมีพลังในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับหรือจะดำเนินการอะไรก็ตามนะครับที่จะเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดี ราชาถือไม้เท้านะครับ การงานที่ได้รับการดูแลด้วยความใส่ใจด้วยความ ทุ่มเทนะครับด้วยความมี ประสบการณ์มีความสามารถได้รับแรงร่วมแรงร่วมมือร่วมใจในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารหรือระหว่าง หัวหน้าก็ตามใครที่เป็นลูกน้องเขานะครับก็มีหัวหน้าที่ดีๆนะครับที่มี การปกครองลูกน้องที่ ถูกต้องที่เป็นไปตาม ความเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ลูกน้องก็เป็นลูกน้องบริวารที่ให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในทิศทางที่ดีที่จะมองเป้าหมายในความสำเร็จร่วมกันนะครับใครที่เป็นลูกน้องก็ได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นหัวหน้าในทิศทางที่ดีนะครับหรือที่ใครที่เป็นหัวหน้านะครับลูกน้องก็ให้ความร่วมมือในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ ดี เอ็ม Place นะครับในเรื่องของอาริไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับที่จะเข้ามาเป็นอาริเป็นศัตรูให้กับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะครับจะเข้ามาเป็นพลังเสริมพลังดวงให้เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับก็เรียกว่ามารมาประจนก็สร้างให้เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ สำเร็จมั่นคงรุ่งเรืองนะครับที่สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าใครที่เคยเป็นศัตรูคิดไม่ดีคิดในแง่ลบต่างๆก็จะกลับมาเป็นมิตรไมตรีที่ดีให้กับชาวราศีเมษนะครับมาเป็นเพื่อนที่ดีมาเป็นผู้ที่ให้ความคิดให้ความพลังในการเกื้อกูลเกื้อหนุนไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับแล้วก็ราชินีถือดาบนะครับการยืดหยุ่นปลนปลนการผ่อนคลายในทิศทางที่ดีการปรับสมดุลในสภาวะทั้งความเชื่อมั่นของตัวเองแล้วก็การนำความรู้ จากความ มีประสบการณ์ของผู้อื่นนะครับมาประยุกต์ปรับปรุงที่จะพัฒนาในสถานการณ์ของตนเองให้เดินหน้าเติบโตต่อไปแล้วก็เดอะสตาร์ป้ายใหญ่นะครับการเติมเต็มสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับ ไม่ว่าท่านจะ ทำ ดำเนินการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในทางถิ่นต่างแดนก็ตามในถิ่นแดนไกลก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านสู่เส้นทางของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองได้รับชื่อเสียงเกียรติยศได้รับความนิยมนะครับก็สร้างความรุ่งเรืองสมดังตั้งหวังใจปรารถนานะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ในการที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับเงินในถิ่นแดนไกลเงินต่างประเทศอะไรก็ตามนะครับที่ถูกดึงดูดมาเติมเต็มในทิศทางที่ดี Justice นะครับ สิ่งที่เจริญงอกงามมากกว่าเดิมนะครับสิ่งที่ดีๆที่เหมาะสมที่คู่ควรจะเข้ามากับชาวราศีเมษนะครับหรือใครที่นะครับมีการเตรียมโครงการ จะขยับขยายก็อย่างสองไม้เท้านะครับแล้วก็สามไม้เท้าในการจะรุกคืบหน้า จะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองอะไรเกิดขึ้นนะครับที่รอของหุ้นส่วนก็ตามนะครับก็จะได้รับมา มาสนับสนุนนะครับมาร่วม แรงร่วมใจร่วมบุญลงทุนจะมีการลงนามทำสัญญากันในทิศทางที่ เป็นไปอย่างเหมาะสมอย่างถูกต้องยุติธรรมนะครับที่จะทำให้ท่าน และก็หุ้นส่วนได้รับผลประโยชน์ที่เหมาะสมที่คู่ควรซึ่งกันและกันนะครับสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีสี่ดาบนะครับท่านจะมีการพินิจพิเคราะห์ด้วยความใส่ใจในสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าอะไรก็ตามช่วงนี้จะพุ่งเป้ามา หากับชาวราศีเมษก็ตามนะครับท่านใช้ความนิ่งในการพิจารณานะครับในการพิจารณาอย่างเจาะลึกพิจารณาอย่างตรงแท้นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้แนวคิดในทิศทางที่ดีแล้วก็เจอ หลากหลายไอเดียนะครับที่มาพัฒนาไปสู่เส้นทางของการมีโชคมีลาภในความสำเร็จนั่นเองนะครับบางท่านก็จะมีสถานการณ์ของการเดินทางไปอบรมสัมมนานะครับไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ บางคนบางท่านนะครับก็จะออกไปในพื้นที่ของงานนะครับในไซต์งานในแหล่งที่มีการผลิตอาจจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับที่จะไปเรียนรู้รายละเอียดต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาให้มีความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางบ่อยไกลที่เคยนั่งอยู่ในห้องในที่เก้าอี้โต๊ะตะมานนะครับก็จะมีสถานการณ์ของเดินทางออกไปตากสายลมแสงแดดเยอะนะครับที่จะไป ดูแลนะครับไปจัดการในสถานการณ์ต่างๆแล้วก็พัฒนาให้สถานการณ์นั้นด้วยไอเดียด้วยหลากหลายที่ดีๆให้คำแนะนำที่ดีๆกับในหน่วยพื้นงานในหน่วย พื้นที่งานนะครับก็จะให้สถานการณ์ต่างๆพุ่งตัวเติบโตแล้วก็สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับกับการเริ่มต้นที่ไปสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับหนึ่งเหรียญ ที่จะทำให้ชาวราศีเมษได้รับโอกาสนะครับที่จะเข้ามาสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งในการเริ่มต้นที่มีคุณค่ามากมายนะครับบางท่านก็โครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญนะครับที่เข้ามาเติมเต็มนะเพราะว่าไพ่ ใหญ่นะครับเดอะสตาร์ก็บ่งบอกถึงความสำเร็จนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับการเติมเต็มบางทีก็เป็นโครงการอย่างที่กล่าวนะครับในต่างประเทศที่สร้างเงินสร้างผลประโยชน์มากมายให้ท่านได้รับเข้ามาในช่วงนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองส่งเสริม อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับแล้วก็ภูมิความรู้ของท่านนั้นจะทำให้ท่านบริหารจัดการสู่ความเหมาะสมในความสำเร็จที่จะสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูด้วย การเติมเต็มด้วยความสมดุลด้วยความมั่นคงเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆก็ส่งผลให้การเงินช่วงนี้นะครับของชาวราศีเมษรายได้รายรับของท่านก็จะเข้ามาตั้งเส้นทางเก่านะครับแล้วก็เส้นทางใหม่ๆที่มีการต่อยอดอะไรต่างๆนะครับมีการสร้างธุรกิจอะไรเพิ่มขึ้นหรือใครที่ทำงานในตำแหน่งประจำอยู่แล้วก็จะมีสถานการณ์ของการสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นเข้ามาด้วยนะครับที่จะเป็นเส้นทางรายได้รายรับเข้ามาเสริมเพิ่มเติมสู่ความรุ่งเรืองสู่ความมั่นคงในการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์บางท่านก็เงินผลกำไรมากมายผลประโยชน์มากมายกับโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่มีเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสทางเงินทองทรัพย์สินที่เข้ามาเติมเต็ม ให้กับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีโอกาสนะครับหลายๆท่านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ตั้งหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยขึ้นมานะครับก็เป็นโอกาสดีๆและก็ ชัดติกนะครับ ถ้าขึ้นมาในดวงพลังดวงใดนะครับก็จะบ่งบอกนึงถึงในพลังดวงนั้นนะครับว่าจะได้มีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับที่เงินแบบพลุกๆกับการมีโชคมีลาภก็เข้ามาเติมเต็ม ได้สร้างความมั่นคงในเส้นทางการเงินของชาวราศีเมษนะครับให้มีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูมีเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาสร้างความมั่นคงนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับท่านก็จะมีความระมัดระวังรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับหรือใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็บางทีคู่รักก็มาช่วยคิดช่วยวางแผนช่วยควบคุมในเส้นทางการใช้จ่ายนะครับให้มีการเงินที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นบางท่านก็จะมีเป้าหมายร่วมกันนะครับในการที่จะ เก็บเงินสะสมเงินกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆที่จะไปจับจ่ายใช้สอยกับสิ่งที่ ต้องใช้เงินเยอะนะครับบางท่านก็อยากจะ ซื้อที่ดินบ้างสร้างบ้านบ้างนะครับหรือบางคนก็อยากจะ ซื้อรถนะครับหรือเปลี่ยนรถใหม่อะไรต่างๆหรืออาจจะมีเป้าหมายเกี่ยวกับสินค้าบางอย่างนะครับที่อาจจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตที่อาจจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตๆนะครับจึงอาจจะมีการระดมทุนเงินเก็บออมสะสมให้มากขึ้นสร้างรายได้เข้ามาให้มากขึ้นในช่วงนี้นะครับเพื่อมา ให้สมหวังสมปรารถนาในการที่จะจับจ่ายใช้สอยกับเป้าหมายนั้นนะครับ และก็บางท่านนะครับที่นอกเหนือจากการมีโชคมีลาภในการเสี่ยงดวงแล้วและก็นอกเหนือจากความสำเร็จในการงานธุรกิจของท่านที่สร้างรายได้รายรับก็มาอย่างมั่นคงแล้วก็จะมีสภาวะของความรักความเมตตานะครับที่มอบเข้ามาเติมเต็มบางคนก็มาจากดินแดนไกลนะครับเงินที่มาอาจจะเป็นเงินต่างอากาศก็ได้นะครับหรือว่า มีผู้ใจดีแม้จะไม่ได้พบเจอหน้าตากันอะไรก็ตามนะครับแต่ด้วยความมีเรียกว่าถูกโฉลกจุกชะตามีความเมตตาโอเป้ามารีถึงกันนะครับก็จะ มีการโอนเงินนะครับมอบเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือบางท่านก็มีโอกาสนะครับได้รับเกี่ยวกับบ้านที่ดินได้ด้วยหรือไม่ก็อาจจะเป็นรถนะครับที่ผู้พอใจหรือคลั่งไคล้หรือผู้ที่มีความชื่นชอบนะครับไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับชู้สาวอย่างเดียวนะครับ ในพลังแห่งความเมตตากรุณาความพึงพอใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนั้นก็มีโอกาสตกหยิบยื่นโอกาสมาเติมเต็มให้การเงินทรัพย์สินของชาวราศีเมษได้รับความเจริญเติบโตแล้วก็สร้างความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างเหนียวแน่นต่อไปนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของชาวราศีเมษนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับคนโสดนั้นก็มีโอกาสนะครับในการที่จะ เกิดความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับเพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญบางคนก็ถูกชักนำจากคนในครอบครัวนะครับญาติพี่น้องแนะนำให้รู้จักนะครับมีโอกาสในการที่จะพัฒนาในเรื่องของความรักเริ่มต้นแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้เช่นกันนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะครับญาติพี่น้องก็เห็นดีเห็นงามไม่รับการสนับสนุนส่งเสริมนะครับ หรือบางคนนั้นอาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์ก็ได้นะครับที่จะมีเข้ามาสร้างความผูกพันให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้เริ่มต้นก่อตัวขึ้นแล้วก็พัฒนาเติบโตต่อไปในความรักความสัมพันธ์ไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่จดทะเบียนสมรสอะไรในอนาคตนะครับที่จะเป็นคู่รักที่ดีที่เหมาะสมที่จะมีเข้ามานะครับส่วน ใครที่ยังโสดถ้ายังไม่เจอรักช่วงนี้นะครับท่านก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดเช่นกันนะครับที่บางคนก็จะก่อนหน้านี้มีเรื่องของการผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาบ้างก็ตามนะครับก็มาอยู่ในช่วงของการพักนิ่งนะครับในการที่พักเหนื่อยพักกายพักใจดูแลนะครับร่างกายใจของตัวเองให้มีความสมดุลให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับหรือบางคนก็ยังต้องโสดกับการสภาวะที่ดูแลในเรื่องการงาน ธุรกิจนะครับที่ต้องรับผิดชอบอยู่จึงอาจจะไม่ มาคิดใส่ใจในเรื่องของการที่จะหาความรักในช่วงนี้นะครับก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับ ส่วนบางคนถ้าว่ามีการเดินทางก็ระมัดระวังด้วยนะครับบางทีความรักความสัมพันธ์นั้น อาจจะมีเข้ามาสร้างความผูกพันจริงๆนะครับแต่ว่าอาจจะเหมือนกับสายลมพัดมาเฉียวแป๊บเดียวแล้วก็พัดผ่านไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ใช้การพิจารณาอย่างไตร่ตรองนะครับเพราะบางทีนั้นก็เป็นรักที่เข้ามา ให้พอได้กลิ่นตอนนั้นเองอันนี้ก็ดูไปเรื่อยๆก่อนถ้าจะดีนะครับสำหรับใครที่เดินทางไปพบกับใครในต่างถิ่นต่างพื้นที่ในช่วงนี้นะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะได้รับการคลี่คลายแก้ไขเยียวยานะครับใช้ความนิ่ง ในความสัมพันธ์นั้นนะครับถ้ารู้ว่าจะมีแนวทางในการที่จะเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็รู้จักปรับสมดุลยืดหยุ่นนะครับผ่อนคลายอยู่ในโซนปลอดภัยของตัวเองนะครับแล้วก็คุยกันในยามที่มีความรู้สึกที่ดีๆนะครับแล้วก็จะมอบความเมตตาอบอ้อมอารีให้กันนะครับเติมเต็มอะไรเป็นกิจกรรมใหม่ๆนะครับที่เข้ามาเติมเต็มสู่ความสมดุลกันในทิศทางที่ดีนะครับคนที่คบกันนะครับในช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์ของการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับและก็ใครที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับแต่ก็ยัง ไม่มีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสอะไรก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการตัดสินใจนะครับมอบเป็นของขวัญของกำนันแก่ใจซึ่งกันและกันนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการสร้างความผูกพันให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับเราตัดสินใจไปจดทะเบียนสมรสให้เป็นหลักฐานที่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะครับบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมีทายาทเข้ามาได้ด้วยในช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้รับข่าวเข้ามานะครับนี่ก็คือสถานการณ์ภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนะครับในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับก็ขอให้ ชาว ราศีเมษทุกท่านนะครับมีความสำเร็จมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีความรักมีครอบครัวที่มีความสุขมีความอบอุ่นมั่นคงนะครับขอบคุณครับ